หนึ่งในสกุลเงินที่ร่อแร่ที่สุดในแถบบ้านเราตอนนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นมาเลเซียนริงกิตล่าสุดเนี่ยครับอ่อนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปีเทียบชั้นตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับส่งผลให้เกิดความไม่มั่นใจทางการเมืองมาเลเซียเนี่ยมาถูกทางหรือไม่ในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือชื่อว่าคอลัมน์อสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับในคลิปนี้คุยเรื่องของวิกฤตทางการเงินนะครับแถวเพื่อนบ้านเราก็คือมาเลเซียนั่นเองครับไทยกับมาเลเซียเนี่ยก็ประเทศติดกันนะครับคู่ค้ากันท่องเที่ยวด้วยกันแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเพื่อนบ้านของเราวันนี้เนี่ยนะครับค่าเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนยับอ่อนยวบนะครับเทียบตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เรียกว่าต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบหก ปีเลยทีเดียวครับกล่าวคือในเอเชียนี่นะครับเงินตรงนี้เนี่ยแย่เป็นรองเพียงแค่ญี่ปุ่นเงินเยนเท่านั้นซึ่งเงินเยนเนี่ยยับกว่านี้เยอะฮะหากดูจากกราฟจะเห็นภาพนะครับว่าเงินริงกิตเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ยเรียกว่าอ่อนแรงอย่างชัดเจนครับซึ่งสาเหตุมีหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะครับแต่อันดับหนึ่งเลยเนี่ยที่คนหลายคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วคืออเมริกาเนี่ยทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างหนักหน่วงสูงในระดับมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากกลับมาในมุมมองของมาเลเซียเองเนี่ยนะครับเรียกว่าไม่ได้เข้มแข็งกับอเมริกานะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยขึ้นได้เพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับพูดตรงๆเลยยังขึ้นมากกว่าไทยแลนด์บ้านเรานะแต่ค่าเงินของไทยยังคงมีเสถียรภาพมากกว่ามาเลเซียครับแน่นอนนะครับว่าพออัตราผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับมาเลเซียเนี่ยให้ผลตอบแทนน้อยกว่าความเสี่ยงมากกว่าพันธบัตรอเมริกาเงินก็ไหลออกเทออกไปยังฝั่งนั้นค่าเงินริงกิตก็เลยอ่อนโยนอย่างที่เห็นครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยอเมริกาอย่างเดียวสิครับปัญหาภายในการค้าขายของมาเลเซียเนี่ยก็กระทบอย่างหนักด้วยนะครับนี่คือตัว balance of trade นะครับหรือดุลการค้าปกติเนี่ยมาเลเซียจะเกินดุลอย่างต่อเนื่องนะฮะทำผลประกอบการได้ค่อนข้างดีเลยส่งออกพวกอิเล็กทรอนิกส์และจีนเองเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆนะครับแต่ถ้าดูกราฟจะเห็นภาพเลยว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยนะฮะการค้าขายเนี่ยค่อนข้างหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวกล่าวคือมีการนำเข้าที่สูงขึ้นและเงินส่งออกที่ลดน้อยถอยลงไปซึ่งตัวแปรสำคัญเนี่ยก็คือจีนนั่นเองนะครับมาเลเซียเนี่ยเป็นแหล่งผลิตจำพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็พวกทรัพยากรทางธรรมชาติเช่นน้ำมันที่อย่างรู้กันครับว่าจีนช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีลดการนำเข้าเศรษฐกิจตึงๆทำให้การบริโภคจากฝั่งจีนเนี่ยลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับยอดของมาเลเซียก็เลยตกติดต่อกันหลายเดือนครับที่สำคัญไม่พอนะครับนอกจากจีนยังเป็นคู่ค้าคนสำคัญแล้วเนี่ยในฝั่งของการลงทุนเนี่ยจีนก็เป็นราย top ที่มาลงทุนในมาเลเซียนะครับ หลายคนยังจำโปรเจกต์ Forest City ได้ ที่เป็นโปรเจกต์นะครับจากยักษ์ใหญ่จากทางจีนนะฮะมาลงทุนที่นี่ทางตอนใต้ของทางมาเลเซียนะครับแล้วกลายเป็น Ghost City หรือว่าเป็นเมืองผีเมืองร้าง อันนี้มาจากบริษัทแม่เนี่ยนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่จีนเนี่ยแหมกระทบอย่างหนักเลยครับแน่นอนว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยมูลค่าสูงหลักแสนล้านเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าขายกับจีนที่ชะงักนะครับการลงทุนจากจีนความเชื่อมโยงกันเนี่ยมันก็ชะงักกันไปด้วยครับตัวเลขเนี่ยก็ไปออกในฝั่งของตัว เอฟ ดี ไอ นะครับ Foreign Direct Investment ที่เข้ามาเลเซียเนี่ยก็มีการลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากก่อนหน้าที่เคยไปขึ้นพีคเนี่ยที่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ตอนต้นปีครับ แต่ถึงแม้นะครับการค้าขายการส่งออกจะมีความชะงักชะงันลงไปนะครับรวมถึงการลงทุนด้วย แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเงินเฟ้อในมาเลเซียเนี่ยไม่ได้เติบโตสูงอะไรขนาดนั้นนะครับถึงแม้ว่าค่าเงินเขาจะร่วงยับก็ตาม หากเราสังเกตจริงๆเนี่ยถ้าประเทศไหนเนี่ยค่าเงินอ่อนแรงขนาดนี้เนี่ยในรอบ ยี่สิบหก ปีนี้นะครับเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งแรงไปแล้วแต่มาเลเซียเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งนะฮะเงินเฟ้อของเขายังอยู่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับอันนี้อาจจะเป็นตัวอย่างที่คล้ายๆกับไทยเราก็ได้นะครับที่เงินเฟ้อไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้สูง ดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้แพงนะแต่ว่าก็ยังคงมากกว่าเงินเฟ้ออยู่ดีเพราะในมาเลเซียนี่ครับเรื่องของราคาน้ำมันราคาพลังงานเนี่ยต่ำกว่าไทยครับถ้าใครเคยดูรูปก็จะเห็นภาพว่าราคาน้ำมันในมาเลเซียถูกกว่าไทยเยอะนะฮะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นดัชนีของราคาหลายๆตัวมาผสมกันนะครับน้ำมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่รู้ไหมครับว่าสินค้านำเข้าหลายๆตัวเนี่ยนะอย่างเช่นหัวหอมเนี่ยราคาเติบโตไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกล่าวคือใครเอาหัวหอมมาคล้องคอกินหัวหอมเนี่ยถือว่าเป็นคนรวยเลยนะฮะดังนั้นหากมองในมุมของคนในประเทศนะครับถึงแม้ตัวเลขเงินเฟ้อจะไม่ได้เติบโตอะไรมากมายแต่ก็ชีวิตความเป็นอยู่ของคนรากหญ้าหรือคนที่มีรายได้น้อยในมาเลเซียเนี่ยก็กระอักเหมือนกันเพราะสินค้าหลายๆตัวที่ต้องนำเข้าเข้ามาทำให้ค่าครองชีพเขาเนี่ยสูงขึ้นอยู่ดีนะครับซึ่งทีนี้นะครับกระตุ้นยังถึงฝั่งของตัวรัฐบาลเลยนะครับเกิดความขัดแย้งในฝั่งของฝ่ายค้านและเอาประเด็นเรื่องของค่าครองชีพที่สูงเอาประเด็นเรื่องของค่าเงินอ่อนเนี่ยมาโจมตีทางผู้นำประเทศคุณอันวาครับซึ่งคุณอันวานี่นะครับก็ถือว่าเป็นทายาทสายการเมืองของคุณมหาเทนะผู้ที่เป็นรัฐบุรุษนะครับที่เคยพามาเลเซียพ้นจากวิกฤตในอดีตครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับการเมืองของทางมาเลเซียเนี่ยค่อนข้างเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปลี่ยนขั้วนะครับก็ทำให้การลงทุนหรือ flow เงินเข้ามาเนี่ยยังดูช้าชะงันครับในฝั่งของรัฐบาลคุณอันวาเองเนี่ยก็ได้มีแพ็กเกจนะครับในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะโดยการร่วมทุนนะครับมูลค่า เจ็ดสิบ billion ดอลลาร์นะเรียกว่าเป็นมูลค่าที่สูงสุดในประวัติศาสตร์นะครับเพื่อจะดึงเม็ดเงินลงทุนเนี่ยกลับเข้าสู่ประเทศและล่าสุดนะครับการส่งมาเลเซียเนี่ยเติบโตถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็คือกลับมาแล้วฮะอันเนื่องมาจากวันที่บอกครับราคาค่าเงินเขาถูกเนี่ยส่งออกมันก็ไปได้ดีการท่องเที่ยวก็ทำได้ดีด้วยแต่ทางกลับกันนะครับพอค่าเงินอ่อนแบบนี้เนี่ยทำให้แรงงานต่างชาติไม่อยากจะมาทำงานที่มาเลเซียหรือว่าคนมาเลเซียเองอยากทำงานที่อื่นมากกว่าเนื่องจาก ค่าเงินมันมันดีกว่านะครับนั่นก็หมายความว่าในมุมของรัฐบาลนี่นะครับยอมมองว่าแผนเศรษฐกิจของรัฐบาลนี่ยังคงดำเนินต่อไปนะถึงแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องของเงินริงกิตนี่นะครับมีการร่วงหล่นอย่างรุนแรงนะซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็สร้างความไม่พอใจกับประชาชนนะครับเริ่มมีเสียงออกมาไม่โอเคเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ จะละทิ้งไม่ได้เลยคือเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศครับมาเลเซียเนี่ยกำลังเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศนะครับก็คือคานอำนาจถ่วงดุลอิทธิพลจีนกับสหรัฐอเมริกาครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่ามาเลเซียเนี่ยเข้าใกล้จีนพอสมควรนะครับเป็นคู่ค้าคนสำคัญมีการลงทุนกันมากมายแถมตรงช่องแคบมะละกาทางตอนใต้ของมาเลเซียเนี่ยก็เป็นทางเดินเรือสำคัญด้านพลังงานสู่จีนด้วยนะครับนั้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจีนเนี่ยอยากจะคุยดีกับทางมาเลเซียอยู่แล้วนะครับซึ่งผู้นำจากจีนเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มีการรับปากว่าจะลงทุนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พันล้านริงกิตนะครับหรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทและต่อจากการไปเยี่ยมเยียนคราวนั้นนี่นะฮะก็ได้มีการวางแผนจะติดตั้งเครือข่าย ห้าจี ในมาเลเซียครับซึ่งคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ใครครับก็คือหัวเว่ยนั่นเองซึ่งก็จะ synergy กับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ที่ทางมาเลเซียเนี่ยมีดีอยู่แล้วแล้วก็ส่งออกไปยังจีนอยู่แล้วนะครับและนอกจากจีนแล้วเนี่ยนะครับมาทางฝั่งของอเมริกาก็มีการลงทุนในประเทศมาเลเซียเหมือนกันเช่น Google ประกาศลงทุน สอง billion ดอลลาร์นะครับสร้าง Data Center ในมาเลเซียครับหรือพวกเกี่ยวกับพวกเซมิคอนดักเตอร์เช่นทาง Micron นะครับทาง Intel ก็มาอีกด้วยเรียกว่าถ้าตัดปัญหาเรื่องของค่าเงินอ่อนแล้วนี่นะครับมาเลเซียเองก็ไม่ได้แย่ครับเพราะ จี ดี พี ยังคงเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับสูงกว่าไทยครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงบ้างมาเลเซียวันนี้เนี่ยแย่แล้วหรือเปล่านะครับซ้ำรอยปีวิกฤตต้มยำกุ้ง สี่สิบ ไหมหรือว่าเป็นการย่อเพื่อจะก้าวกระโดดนะครับการเล่นการเมืองของมาเลเซียเป็นไงบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาที กดติดตามที่ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสไปตามที่ฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับถ้าใครชอบลงทุนในอสังหาอยู่แล้วถ้าใครมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยห้ามพลาดคอร์สนี้เลยนะครับและซึ่งสัมมนาล่าสุดนี้ครับจะมี guest speaker พิเศษคือคุณพิชัยจาวลานะครับมาเป็นผู้บรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับโมเดลอสังหาของ บี ทู ด้วยครับกด add ไลน์ที่อะไรคิมพับไลท์จองข้างล่างได้เลยครับขอบคุณทุกคนนะครับสุดท้ายถึงทุกอย่างก็เลยก่อนจะคลิปหน้าสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ